หรี่ รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า จะทำให้สัญญาณแจ้งเตือนดังและมีโทษปรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
Dear guests, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated. Please be careful when opening the overhead compartment. Please be reminded that all AirAsia flights are non-smoking flights. Smoking is forbidden anywhere on the aircraft, including in the toilets and the aisles. All forms of smoking, including e-cigarettes, in the toilet will trigger an alarm and may result in a fine. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติคะ อีกสักครู่เราจะมีบริการเสิร์ฟอาหารที่จองล่วงหน้า รวมถึงบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มค่ะ และเพื่อเป็นข้อมูลในการบินครั้งต่อไป ท่านผู้โดยสารสามารถสั่งจองล่วงหน้าในราคาประหยัดกว่า ได้ที่แอปพลิเคชัน AirAsia Move หรือทางเว็บไซต์ airasia.com ค่ะ ผู้โดยสารที่ใช้บัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพร่วมกับสายการบินแอร์เอเชีย สามารถรับเครื่องดื่มมูลค่า 60 บาท หรือ 120 บาทฟรีค่ะ กรุณาแสดงคูปองและบัตรขึ้นเครื่องให้กับลูกเรือของเราค่ะ ระหว่างนี้ท่านสามารถเปิดซันฟานแคตตาล็อกเพื่อเลือกชมเมนูของเรา หากท่านประสงค์จะสั่งซื้อหรือทราบรายละเอียด กรุณาแจ้งให้เราทราบค่ะ เพื่อความปลอดภัย